คู่แข่งสายฟาดนางเอกมิ้นต์ ชาลิดาและรอน ภัทรพลจากละครร้อยเล่มเกมออฟฟิศสลัดลุคนักขายมาจับตะหลิวประชันฝีมือเชฟทำอาหารพิชิตคะแนนจาก 3 กรรมการพี่ไก่พี่ผัดไทยพี่ธงธงโดยเป็นการโชว์ฝีมือครั้งแรกของสาวมิ้นท์ส่วนหนุ่มรอนเคยมาแล้ว แต่ได้โจทย์เมนูสุดท้าทายเลยรังสรรค์สุดพลังหวังชนะปิดการขายเต็มที่ งานนี้ 3 กรรมการชิมแล้วยังอึ้งกับรสชาติอาหารของทั้งคู่ เพราะรสมือเฉียบขาด บอกเลยสนุกจุกๆ ตามลุ้นกันในอลหม่านจานใหม่ วันอาทิตย์นี้ 8:15 น.ค่ะ
ได้จานใหม่จริงๆ
คือ ห้ามพลาดเลยเพราะว่าเราสองคนเนี่ยคือแบบว่าฝีมือไปจังหวัดเนี่ยคือสุดยอดมาก
นี่ก็คือแม่เตรียมส่งไปออกเรือนเลยเอาจริง
ไม่กล้าพูดอะไรต่อเลย
เอาจริงๆวัตถุดิบที่เราได้อะยากมากๆ
ทำอาหารเก่งมากนะแต่ว่าวัตถุดิบมันไม่ค่อยโอเค
จริงวัตถุดิบไม่เอื้อส่วนละครของเราก็แซ่บไม่แพ้กับเมนูที่เราทำนะคะ
อันนี้ ฝากนะครับอลหม่านจานใหม่เทปนี้ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับจะได้ดูฝีมือการทำอาหารของนางเอกคุณมิ้นท์ชลิดานะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาดูกันว่าผมจะแก้มือได้ไหมแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับกับอลหม่านจานใหม่ครับผม
จริง ใช่ค่ะ